อัปเดตราคาข้าวโพดล่าสุดประจำวันที่ 22 สิงหาคม 66 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวโพดมารายงานให้พี่ๆน้องๆ ชาวไร่ข้าวโพดได้รับทราบ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ท่านที่กดแล้วขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาอยู่ที่ 8 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 8 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 11 บาทต่อกิโลกรัม ถึง 11 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาเช็คที่ราคาโรงงานอาหารสัตว์ ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 11 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 11 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาเป็นอย่างไรบ้างคะน้องพี่ๆทุกท่าน ราคาดีหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวแจ้งแอดมินได้นะ มีข้อมูลเรื่องราคาข้าวโพดออกมาอีก แอดมินจะรีบมารายงานให้ทราบ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ